สบายดีทุกคน เปิดต้นคลิปมาด้าก็พาทุกคนมาเบิ่งอากาศดีๆ ในดาวน์ทาวน์เนาะ ก็คือแบบในตัวเมือง เมืองที่ด้าอยู่เนาะ มื้อนี้คือแบบอากาศดีโคตรๆ เนาะ ดังนั้นเฮาก็เลยวางแผนกันว่า อุ๊ย อากาศดีแบบนี้ อาทิตย์หน้าเฮาไปเที่ยวกันปะเนาะ ก็คือเฮาจะพากันไปเบิ่งรถ RV หรือว่ารถบ้านนั่นเอง ที่ว่าจะพาเด็กๆ ไปเที่ยวโคโลราโด นี่หลังจากฮอดบริษัทแล้วก็คือ โอ้โห รถเป็นพันๆ คันเลยเนาะ รถ RV หรือว่ารถบ้าน อันนี้ โอ้โห รถเมล์นี่มัน 20-30 คนพุ้นว่านี่นะ ก็คือบ้านหลังหนึ่งเคลื่อนที่เลยเนาะ โอ้โห คัก แล้วมันก็จะมีแต่ละขนาด มันก็จะมีสี่ที่นอน หกที่นอน เจ็ดที่นอน ประมาณนี้เนาะ ซึ่งมื้อนี้พวกด้านี่หกพ่อแม่ลูก พวกด้าเอาห้าที่นอนเนาะ ก็คือคนน้อยลูกชายก็คือนอนกับด้าได้เนาะ โตน้อยๆ เนาะ แต่ว่าแบบ โอ้ย บ่มีว่าซั่นเด้ หกที่นอน ห้าที่นอน หกที่นอน รถหมด ก็เลยได้โตเจ็ดที่นอน คันใหญ่มากเนาะ เด็กๆ ก็ตื่นเต้นเนาะ โอ้ ที่ว่าจะได้ไปเที่ยว ก็คือ โอ้โห ตั้งแต่โควิดมาบ่ได้พาลูกๆ ไปเที่ยวเลยอะ มื้อนี้ก็เลยว่าขึ้นแผนพาลูกไปเที่ยวก่อนสโนว์สิตกเนาะ นี่เนาะ หลังจากที่ว่าเฮาไปจ่ายเงินค่าเช่ารถอิหยังเรียบร้อย ได้ประกันภัยอิหยัง แจ้งใบขับขี่อิหยังทุกๆ อย่าง เอกสารทุกอย่าง everything แล้วเนาะ เฮาก็มาเบิ่งรถกัน อันนี้คือรถคันที่ว่าเฮาจะได้เนาะ เป็นรถของเฮาที่เฮาจะได้ไปเนาะ 120 อุ๊ย ซื้อเอาเด้อ 120 <laughs> เนาะ นี่เนาะ เฮาก็เข้าไปเบิ่งทางในกัน เด็กๆ แบบโห ตื่นเต้นน่ะ ก็จะมีห้องนอน ห้องนอนตัวนี้ก็สามารถนอนได้สองถึงสามคนเนาะ ก็คือแบบเว้าง่ายๆ คือเป็นเฮือนเคลื่อนที่เลยเนาะทุกคน มีทุกอย่าง everything คือห้องนอนเลยเนาะ แล้วก็จะมีพวกแบบเตาไมโครเวฟ เวลาเฮาอุ่นอาหารเฮาอิหยังเนาะ แล้วก็มีเตาไฟพร้อม เวลาเฮาเฮ็ดกับข้าวเฮ็ดอาหาร มีลิ้นชักเก็บถ้วยบ่วงต่างๆ เนาะ แล้วก็มีซิงค์ล้างถ้วยบ่วงเนาะ มีโต๊ะกินข้าวเนาะ แล้วโต๊ะกินข้าวนี่สามารถ เฮาเอาโต๊ะ พับโต๊ะออก พับโต๊ะออก แล้วก็เฮ็ดเป็นบ่อนนอนได้อีกเนาะ ก็คือนอนได้สองคนเนาะ ตู้ใส่กัน แล้วก็ด้านคนขับเนาะ แล้วก็คนนั่งซ้อน ก็จะมีบ่อนไว้กาโฟกาแฟต่างๆ เนาะ นี่โซฟาตัวนี้เฮ็ดเป็นบ่อนนอนได้ แล้วก็โต๊ะตัวนี้เฮ็ดเป็นบ่อนนอนได้เนาะ ประมาณนี้ แล้วเขาเจ้าก็จะสอนวิธีเฮาว่า เฮ็ดจั่งใดจั่งใด พับจั่งใด อิหยังประมาณนี้เนาะ โอ้ย เลิศน่ะ เด็กๆ ตื่นเต้นเนาะ แม่เองก็ตื่นเต้นคือกันเนาะ <laughs> และมีทีวีพร้อม ลืมบอกเนาะ และบ่อนวางทีวีก็คือเฮาตู้เจือลงมาก็นอนได้อีกหนึ่งคนอีกเนาะ แล้วก็จะมีขั้นไดน้อยๆ ให้ไต่ขึ้นไปเนาะ คักอ่ะ คักเนาะ ในรถนี่คือครบทุกอย่าง everything เฮือนเคลื่อนที่เนาะ แล้วก็จะมีพวกแบบสวิตช์ต่างๆ ที่บอกว่า เปิด Wi-Fi ตัวนี้ เปิดไฟตัวนี้ เปิดแก๊ส เปิดอิหยังแบบเนาะ มีตู้เย็น มีหยังแบบครบเลยทุกคน โอ้โห คักแฮง อันนี้ด้านนี้ก็เป็นครั้งแรกคือกันได๋ ด้านนี้ก็แบบตื่นเต้นคือกันเนาะ มีห้องน้ำ ห้องอาบน้ำแบบ ຄັກໆໆເນາະ. ຄ່າເຊົ່າອາທິດໜຶ່ງ 2,000 ປາຍໂດລາເນາະ ຕໍ່ໜຶ່ງອາທິດ. ໃນນັ້ນກໍຄືລວມປະກັນໄພ ລວມອີ່ຫຍັງທຸກຢ່າງເນາະ ແລ້ວກໍມັດຈຳ 1,000 ເນາະ. ແຕ່ຫຼັງຈາກທີ່ເບິ່ງລົດຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະ ລູກໆຍັງບໍ່ຢາກກັບຈ້າ ກໍຄືພາເລາະເບິ່ງລົດ RV ຕໍ່ໄປເນາະ. ມັນກໍຈະມີແບບເປັນລົດຂັບເລີຍ ແລ້ວກໍຈະມີແບບເປັນຫົວລາກ ກໍຄືເຮົາເອົາລົດເຮົາລາກໄປເລີຍເນາະ. ແຕ່ຕົວລຸ້ນຫົວລາກນະຈະຖືກເນາະ ມື້ໜຶ່ງກໍຄື 100 ປາຍ ອາທິດໜຶ່ງກໍຄື 1,400 1,500 ເນາະ. ແຕ່ວ່າເປັນລຸ້ນທີ່ແບບວ່າເປັນລົດຂັບເລີຍນະ ຈະຄ່ອນຂ້າງສູງໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ ເຊິ່ງແຕ່ມັນສະດວກສະບາຍເນາະ. ດ້າກໍເລີຍແບບກັບຜົວລົມກັນ ກໍເລີຍເອົາເປັນແບບລົດເລີຍດີກວ່າເນາະ ສະດວກສະບາຍເນາະ. ນີ້ເນາະ ໂອ້ໂຫ ເດັກໆກໍແບບຕື່ນເຕັ້ນເນາະ ຕື່ນເຕັ້ນ ຕື່ນເຕັ້ນຍັງໄງ ທັງຈັກພໍ່ທັງແມ່ແຫຼະ ເພາະມັນເປັນທຣິບແລກ ເປັນຄັ້ງແລກເນາະ ທີ່ວ່າຈະໄດ້ໄປທ່ຽວກັນເນາະ. ແລ້ວກະດ້າຈະເກັບພາບບັນຍາກາດມາໃຫ້ທຸກຄົນເບິ່ງເນາະ ຫຼັງຈາກທີ່ດ້າຈະເດີນທາງມື້ວັນເສົາເນາະ. ນີ້ລຽບຮ້ອຍເນາະ ໄປແລ້ວແມ່ນບໍ່? ອັນນີ້ຄືເຂົາເຈົ້າເຊົ່າຄອບຄົວໃຫຍ່ເນາະ ເນາະ. ໂອເຄ ແລ້ວຄລິບຕໍ່ໄປແລ້ວເຈີກັນເດີ.